เอาประมาณหลายยอดอยู่นั่นนะเนาะเออ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะสู่เพจสีน้ำสาวผู้ไทยวันนี้เราอยู่คนนะกับคุณนานันนะคะวันนี้นานันนะคะจะพามา เอาหวายไปแกงเนาะนันเนาะ
เอาไว้
มื้อนี้ฝนกำลังสิตกก็เลยฟ้าวเหมาก่อนนะคะพอดีว่าแดดลมๆตกแล้วนั่นเนาะ
แม่น
เป็นหวายที่อยู่ติดกับป้ายเอ่อโคดังนาสีนุนนะคะ อยู่ข้างๆศาลเนาะนั่น
เอาไปแกงเอาไปแกงใส่ไก่
มื้อนี้จะไปแกงใส่ไก่นะคะให้คนทาติดตามคิดว่าน่าจะแกงใส่ไก่เนาะเดี๋ยว เอาอย่างเลยนะนันนันจะเริ่มแล้วนะคะ ยังไปกับสะดุด เอฟซีว่าจะเคยว่าอีลาเป็นคนซับใหม่เองเมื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 องนันๆก่อนถ้าต้องเปลี่ยนมุม เออ วิธีการนะคะทุกคนก็
ที่จริงมันต้องมีเครื่องมือซับแต่ว่า เฮาบ่ได้ปลูกขายเนาะเฮาก็ เอานี่ธรรมดาเฮา
อ๋อ เพราะว่าหวายมันเป็นหนามนะคะ ทุกคนมันก็
ต้องระวัง
ต้องระวังที่จริงจะมีเครื่องมือแบบตัดเลยนะแต่ว่าข้างบนมีกะใช้ เสียมก็ได้อยู่ โอ้ค่ะ สายไฟพอดีป่ะ พอดีพันกับไฟโซลาร์เซลล์พอดีทุกคน
ยอดใหญ่ได้เลย อ้วนๆ
เอาต่อประมาณจากหยอดนั่นนั่น
เมื่อเราเอา ออกเบิดแล้วเรือจักเอาไว้จักสองสามเงา
ถึง
แต่มันแตกไปเลย
โอ้
เอาฟันออกอีก
เอา <laughs> ด้วยดำดินพี่ดำนี่มา
ฟันออกเลยนี่จ้ะ
อ๋อมาเข้าคลิปกับพี่นุ่นอีกแล้ว มาเข้าคลิปได้ตลอด อ๋ออันนี้ฟันอองสีเป็นหมอนนั้น
เอาเลย
อีลาเป็นไฟ ถ้าจัดเก็บกันแล้วกันนะคะทุกคน
ระวังมันเป็นน้ำ
แม่น อย่าเกินห้านาทีก็พอประมาณสี่นาที อ๋อปัดปัดหนามมันออก
นี่ ได้แล้ว
ได้หรือเปล่า
อืม
เรียบร้อยแล้วค่ะหนึ่งนะคะหนึ่งยอดเนาะ เอาประมาณหลายยอดอยู่นะนั่นเนาะเออ นะคะถึงน้ำปัก <laughs> นั่นออกแล้วยังมือยังเป็นสาว โอ้ยถึงน้ำปักแต่ก็เป็นอย่างนะคะ ได้อยู่
ปวด มันปวดแต่ละ
มันปวดนะคะทุกคนผู้ใดมากินแกงหวายนะคะคอมเมนต์บอกได้นะคะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าเสียดายสำไหนนะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวให้เบิ่งนานๆนั้นเอาอีกสักยอดกันค่ะ กี่นาทีแล้วเบียร์ปิดไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยถ่ายอีกทีตอน ทุกคนนี่ค่ะ แป๊บเดียวนะคะ ได้ละหนึ่งสองสามสี่ห้านะคะ ตอนนี้นันน่าน่าคิดว่าน่าจะเอาเบิดเลยเหลือไว้น้อยหนึ่งน้อยนั่นเนาะเพราะว่าน่านอนพอกระเทิดแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนทาติดตามมาเสียเอาไปเมนูหยังแกงไส้หยังให้ทุกคนทาติดตามนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆมาฝาก พี เอฟ ซี คือเก่านะคะไหนอีลากับฝากกดไลค์และกดติดตามเพจสีนนสาวผู้ไทยเด้อจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อขอบคุณค่ะบ๊ายบายตอนนี้นันม้วนละนันวะทำจะเสร็จนันบอก รอติดตามนะคะ บ๊ายบาย โอเค